หนึ่งเป็นอีกภาคหนึ่งที่ที่ทุกคนควรที่จะมาดูต่อ
อืม
นะครับผมแล้วก็จริงๆจะบอกว่า เรื่องของเทคนิคเรื่องของ องค์ประกอบการช่วยในการถ่ายทำเนี่ยเราก็มีอะไรเพิ่มเติมแน่นอนครับภาคสอง กำไรเยอะ เอามาต่อที่ภาคสามครับผมมันจะเป็น
โอเค
ซี จี เป็นเทคนิค mechanic ต่างๆเนี่ยลงทุนให้หมดครับภาคนี้ไม่ต้องห่วงเลยมันแน่นอน
เอ อ เนาะ เพราะภาคที่แล้วได้มาเยอะแล้วเราก็ใส่เต็มที่
นะฮะ ขออนุญาตพูดไว้ก่อนนะครับขออนุญาตนะ
ครับ อันนี้เมื่อกี้ไม่ไม่ได้ปรึกษาทางนี้
ไม่ได้ปรึกษาพูดไปก่อนเลยครับขายของครับผมเผื่อคุณลูกค้าจะซื้อสปอนเซอร์เพิ่ม
อ๋อพูดเองเลย เออ น่าสนใจแต่สิ่งหนึ่งที่บอกว่าที่ณเดชน์บอกน่าสนใจมากนะเพราะว่าตอนภาคแรกเนี่ยเราก็ยังค้างคาใจเนาะเรายังไม่ได้ข้อสรุปบางอย่างภาคสองมีคำตอบบางอย่างแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ทั้งหมดอันนี้อาจจะเฉลยมากขึ้น
ฮะ ผมเชื่อว่าภาคสองบางคนบอกมันจะสุดก็ไม่สุดมันมีอะไรบางอย่างคาใจคนดูผมว่าภาคสามนี่ตอบโจทย์ของจริง
เออ โอเค
นะครับแล้วก็
แม่
จริงๆบอกว่าสุดท้ายนี้ก็ต้องเอ่อขอขอบคุณนะฮะผู้สนับสนุนแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับผมที่ ให้โอกาสพวกเรานะครับทีมนักแสดงทุกๆคนเลยตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคสองนะครับได้มาร่วมโปรเจกต์นี้แล้วก็ ขอบคุณพี่สื่อมวลชนด้วยที่ทำให้ ธี่หยดนะครับภาคหนึ่งภาคสองเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็หวังว่าการ มา การันตีของพวกเราในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นอีกหนึ่ง ทางที่ทำให้ธี่หยดภาคสามก็เป็นที่รู้จักแล้วก็ทุกคนจะรอดูเหมือนกันครับ
ครับนี่คือครอบครัวตัวยอของเรานะครับขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงของเราด้วยนะฮะทั้งณเดชน์จูเนียร์เฟรนเดนิสมิมแล้วก็นีน่านะครับเดี๋ยวให้ทั้งหกคนนะฮะเดี๋ยวนั่งพักได้ด้านล่างก่อนเลยนะครับ อ๋อด้านซ้ายมือฝั่งนี้ฝั่งนี้ฮะ นี่นะฮะอันนี้แค่เกริ่นๆนะต้องบอกว่าการถ่ายทำจะเริ่มจริงๆเร็วๆนี้นะครับแต่ว่าเรื่องของบทต่างๆเนี่ยนักแสดงก็ได้ฝึกซ้อมได้ทราบกันแล้วแหละผมว่าสนุกเต็มที่แน่นอนนะครับเอาละครับงานในค่ำคืนนี้เรามีต่อเนื่องนะครับแน่นอนเดี๋ยวเราก็จะมีปาร์ตี้กันมีวงดนตรีแล้วก็มีการลุ้นรางวัลกันนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกนะครับมีความพิเศษที่อยากจะให้ทุกท่านได้ทราบกันที่นี่คืนนี้เป็นครั้งแรกนะครับกับ Surprise Announcement นะครับในโอกาสนี้ขอเชิญผู้บริหารทั้งสามท่านของเราขึ้นมาบนเวทีอีกครั้งหนึ่งมาพูดคุยกันนะครับทั้งพี่เชษฐ์ครับคุณเทรซี่แล้วก็พี่แป๊บนะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งฮะเชิญครับ ก่อนที่เราจะปาร์ตี้กันในคืนนี้นะครับเราเชื่อว่าสามท่านมีความพิเศษใครอยากรู้ว่าโปรเจกต์ในอนาคตเราจะมีอะไรพิเศษบ้างเดี๋ยวเราได้ตอบกันแน่คืนนี้นะครับ เชิญด้านหน้านิดนึงนะครับ เอาละฮะ ชื่อช่วงว่า Special Announcement แสดงว่าต้อง Special ใช่ไหมครับเริ่มต้นที่พี่เชษฐ์ก่อนเลยครับ
ครับก็จริงๆเรา เราหารือแล้วก็ทำงานร่วมกับทางช่องสามมานานแล้วนะครับรวมถึงทางทางทีมพี่แป๊บด้วยก็คือเราตั้งใจจะทำ Masterpiece Project ขึ้นมาโปรเจกต์หนึ่งนะครับเป็นการ spin off
Spin off
spin off จากธี่หยดออกมานะครับซึ่งซึ่งก็
ครับ
เป็นผลงานของคุณกฤษ เช่นเช่นเดียวกันนะครับที่แกก็ได้ได้ ไว้วางใจนะครับพวกพวกเราทุกๆคนนะครับก็ก็เป็นครั้งแรกที่เราจะจะทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับ
ครับ
ก็เลยนำไปเสนอทางช่องสามว่าเอ๊ะเราอยาก เราอยากทำเรื่องนี้ขึ้น
เดี๋ยวทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งพี่เชษยังไม่บอกนะครับว่าโปรเจกต์อะไร
ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะมีคนบอก
ซึ่งพอเขามาปรึกษาทางคุณเทรซี่ว่าจะมีโปรเจกต์พิเศษนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เมื่อคุณเชษฐ์มานำเสนอโปรเจกต์นี้ค่ะทางเราก็เห็นว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจแล้ว เราได้เห็นถึงความตั้งใจทุ่มเทของทีมงานนะคะที่ศึกษา feedback ของผู้ชมนักวิจารณ์แล้วก็เอามาพัฒนากับ ผลงานชิ้นนี้ค่ะเราก็เลยตอบตกลงเลยค่ะ
ครับ อ่านั่นหมายความว่าความพิเศษนี้ได้รับการตกลงแล้วนะครับซึ่งความพิเศษนี้คืออะไรต้องไปที่พี่แป๊บครับ
ครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณช่อง สาม แล้วก็ M Studio นะครับที่ได้อนุมัติโปรเจกต์ให้ผมต่อเนื่องครับก็คือ เราได้เก็บ ตอนที่เราทำธี่หยดตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคสองนะครับเราก็มีการเก็บข้อมูลแล้วก็จริงๆแล้วในธี่หยดเนี่ยเขาจะมีเรียกว่าจักรวาลของธี่หยด
ครับ ตอนนี้เป็นเป็นแบบธี่หยด
ที่คุณที่
universe แล้วเนาะ
ใช่ครับที่ที่คุณกิตคุณกิตตานนท์นะครับมีเรื่องของเขาอีกหลายเรื่องที่ที่ขยาย
ใช่ไหมครับ
spin-off ออกไป เรื่องที่คนเป็นที่เขียนนิยายออกมาแล้วนะครับแล้วคนก็เฝ้ารออีกอันหนึ่งจากการ research ของเราด้วยและภาคสองที่เรามีการพูดถึงแล้วคนก็พูดถึงเยอะเฝ้าดูที่อยากจะอยากจะเห็นเป็นภาพยนตร์อีกก็คือเรื่องสมิงเขาขวางครับสมิงเขาขวาง
สมิงเขาขวางครับขอเสียงปรบมือด้วยนะฮะ
ครับผม ซึ่งซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่จริงๆแล้วเราได้พูดคุยกันมาตั้งแต่ตอนที่เราทำธี่หยดภาคสองไปด้วยแล้วเราก็ต้องขอบคุณในความไว้ใจของคุณกิตนะครับที่ได้มอบลิขสิทธิ์มาให้ผมเป็นผู้เอาไปทำออกมาออกครับผมต้องขอบคุณคุณกิตมากๆครับ
ครับ นี่แหละฮะนี่คือความพิเศษที่ผมว่าแฟนๆภาพยนตร์โดยเฉพาะแฟนๆธี่หยดเนี่ยเราอยากดูกันมากๆนะครับสมิงเขาขวางเราจะได้ดูเมื่อไหร่นะฮะ
น่าผม เดือนตุลาคมผมถ่ายทำครับแล้วก็เป็นปีหน้าที่จะฉายครับ
ก็คือตุลาคมนี้เราฉายธี่หยดแล้วเราถ่ายทำเรื่องนี้ต่อเลย
ครับ
ปีหน้าเราก็ได้ดูสมิงเขาขวาง
ใช่ครับ
เอ๊ะแบบนี้เราจะได้ดูแบบจักรวาลนี้ทุกๆปีเลยไหมฮะ
เอออันนี้เดี๋ยว
ถามนำไปก่อนเลย
ครับ
อยู่ที่แฟนๆนะครับ
ก็
อ่า
ก็จริงๆจริงๆก็อยู่ที่พี่ๆทุกคนนะครับถ้ายังรักธี่หยดกันอยู่เราก็ทำธี่หยดพิเศษออกมาเรื่อยๆครับ
ครับ โอเคครับ
สมิงเขาขวางเนี่ยบางท่านอาจจะเอ๊ะเรื่องเกี่ยวกับอะไรยังไงนะครับผมขอเกริ่นต้นๆนิดนึงมันเคยมันคือเรื่องที่เป็นเรื่องเกิดขึ้นก่อนธี่หยดภาคหนึ่งอีกนะครับเป็นเรื่องราวของ
ครับ
ทำไมพี่ยักษ์ของเราได้รู้จักกับจ่าประพันธ์
อืม
คือจะเป็นเรื่องก่อนธี่หยดภาคหนึ่งเลยครับ
เพราะเราจะเห็นว่าทุกวันนี้คือพี่ยักษ์กับจักรพันธ์เนี่ยดูแบบสนิทกันมาก
ใช่ครับเขามีเรื่องราวของเขา
ๆอ๋อเขามีอดีตร่วมกันมาก่อน
ใช่ครับและที่สำคัญก็พี่ยักษ์ของเราพี่แบร์ก็กับจ่าประพันธ์พี่แฉก็ commit กับผมแล้วที่จะเล่นให้
นั่นหมายความว่าสมิงเขาขวางเราก็จะเจอพี่ยักษ์กับจักรพันธ์ด้วย
ครับผมครับ
โอเคเราเจอหน้าณเดชน์ทุกปีในจักรวาลของเรา
ครับ
นี่คือความพิเศษของเรานะฮะ
จริงๆเสริมนิดนึงครับก็นอกจากแฟนชาวไทยแล้วจริงๆแฟนทั่วโลกเลยนะครับก็เฝ้ารอไม่ว่าจะเป็นเนื้อเนื้อเรื่องหรือทางพี่ยักษ์แล้วก็ทีม
ครับ
ทุกคนด้วยครับเพราะว่าตอนนี้ต่างประเทศเองก็เฝ้ารอแฟรนไชส์นี้เราอยากจะทำให้เป็นแฟรนไชส์ของหนังผี
ครับ
ของเอเชียที่ที่ไปทั่วโลกครับ
ครับอันนี้คือบอกผมหรือบอกคุณเทรซี่
บอกเดี๋ยวสิ
โอเคสุดท้ายนี้ครับให้ขอบคุณนะฮะทั้งสื่อมวลชนแล้วก็ partner รวมถึง influ ของเราทั้งสายภาพยนตร์และสายอื่นวันนี้นิดหนึ่งครับท่านไหนตัวแทนหนึ่งท่านครับเชิญฮะ
ครับก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนทางช่อง สาม M Studio แล้วก็ทีมพี่แป๊บนะครับไม่รู้จะขอบคุณยังไงถึงจะพอสำหรับทีมผู้ผู้สื่อสื่อมวลชนนะครับแฟนคลับทุกคนแล้วก็ partner ทุกภาคส่วนนะครับก็ฝากธี่หยดสามแล้วก็สมิงเขาขวางของเรานะครับแล้วก็เรายังมีผลงานดีๆออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้บริหารของเราทั้งสามท่านนะครับนี่คือ Special Announcement นะครับเดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านอยู่บนเวทีเลยนะฮะต่อไปจะเป็น Photo Session ถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีนะครับช็อตแรกเป็นสามท่านก่อนนะครับเดี๋ยวเชิญสื่อมวลชนสามารถถ่ายภาพได้เลยนะครับฝากไว้ด้วย